โอ้ของแท้แท้วะรถคันนี้วะ <laughs> เอาบ่เบล <laughs> คือเท่แต่ว่ารถอีพอได้นี่ นี่ถ้าพอเรานอนอยู่นี่โอ้เท่แต่ว่า ของแท้แท้วะ ผู้ใดนั่นน่ะนอนอยู่นี่ ลากรถเราเด้อ หารอบงานก่อน ไปบ่ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วครับสวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผู้ใดนอนอยู่นี่
สวัสดีครับ
โอ้ ทีมพ่อแล้วบ่
อิ่มแล้ว
โอ้ยเนาะ
นอนอูเลยให้พ่อแล้วนอนเตีย
ลองดู ลอง <laughs> โอ้ของแท้แท้วะ โก้ขนาดเลยเราไปรอมากัน หารอบงานเบิ่งการก่อนพี่น้องเอ้ย หลังเวทีครับพี่น้องรถบัสเฮาจอดอยู่พี่เบิร์ดนะครับ เดี๋ยวเราดูหลังเวทีก่อนเราไปดูหน้าเวทีวันนี้มีหมอลำซิ่งด้วยกลางเวทนะครับกำลังตึมต่ำตึมต่ำอยู่บนหมอลำซิ่ง นะครับ เอา เลาะเบื้องหลังหัน หน้าหันหลังหันนะครับ นี่ โอ้มีหมอลำซิ่งพร้อมอ้าวพระเอกเล็ก สวัสดีครับมานั่งไล่ลี่ไล่สดอยู่ผู้เดียวบัดนี้ มานั่งลี่ไล่สดอยู่ผู้เดียวสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวป้าพี่น้องไปรอเบิ่ง หน้างานก่อนอืมมันก็มีลำซิ่งมาเลย
ลำซิ่งหนางาน
ลำซิ่งกลางเวียน
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยวไปรอดูก่อน ป้าดเถอะ เสียงไวๆมาแต่ทางปุ่นครับหมอลำซิ่งกลางเวียนอันนี้เวทีเราตั้งอยู่ตรงนี้อันนี้คือหลังเวทีนะครับ
หัวใจมันอายแล้ว น้องหัวลอดมอง
โอ้งานบันทึกมีหมอลำกลางเว้นกลางคืน ว่ายรอหาหยังนั่น <laughs> ยายปวง ป้าดหลังเวทีเรากว้างอยู่ตัวไหนสวัสดีครับลุงตู่ป้าหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คือมีมาไล่ผู้ใดคือหลายแต่บัดนี่ เฮ็ดมาไล่ไผน้อน้อนี่น้อ
อ้าวมันขึ้น
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
มันขึ้นใส่มันขึ้น
เมื่อคืนพากันไปนอนอยู่อันหน้าสำนักงานหนึ่งลุงที่ว่าไปหาหัวหน้าหนึ่งเพิ่นพากันไปปิ้งย่าง
แล้วไม่ได้บ่ได้เงินร้อยแล้วเขาเลย
บ่ฮู้ครับ
มีแต่ทีมกรอบแจกผู้ใดอยู่หน้างานอะไรผู้ละร้อย
บ่ โอ้ บ่ฮู้ติล่ะ พากันไปกินนั่นย่างเนื้ออยู่บ้านหัวหน้าหนึ่ง
โอ้
ศรีบุญเรืองเนาะสำนักงานเพิ่นอยู่นี่
กำลังหนึ่งลุงที่วานบ่ครับเพิ่นไม่ได้ไปงานบ่ครับ
ครับผม เพิ่นก็หัวแต่เข้าบ้านเมื่อวานนี่คือกันมาที่เข้าไปเฮาเข้าเพิ่นก็เข้าเฮือนไหม
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับครับครับเอามื้อแลงว่าสิพากันมาหยุมอยู่ตัว ป้าอ้วนลงเหลงแน่ผู้ใดแน่ว่าสิมาหยุมอยู่มื้อแลง
ครับผมครับผมขึ้นไปที่ครับบ่ล่ะ
ครับครับ จังว่า
เอาตลกขึ้น
เพิ่นสิเพิ่นสิมาเบิ่ง
ว่าแล้วว่าคือว่ารับเชิญตลกขึ้นไปเรียนม่วนๆแน่
จังว่าจังว่ากัน <laughs> เอา
เอาโอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับเมื่อคืนแจกเงินจากพี่ทัพทีมกรอบว่าติโอ้ยบ่ได้น้ำหมูซ้ำเอาเอาบ่เป็นหยัง
ชอบพระเอกต้องชอบพระเอกต้องมันแจกมาเศร้าเลย
ดีใจน้ำทีมงานเออผู้ใดได้ก็ดีใจน้ำคือเขานั่นละนะครับ
ตัวก็ได้อยู่ครับ
นะ
พอได้พอได้เป๊กพอได้ตัว
พอได้ปิ้งพอได้ปิ้งโอเคครับขอบคุณครับ หมอลำซิ่งเบิ่มเบิ่มอยู่พี่น้องบาดนี่โอ้ย ข้างหน้าบ่ล่ะเบิ่มเบิ่มอยู่บ่น่ะ ทางพี่ก็สิเป็นครัว นะครับกำลังอะไรกันอยู่ กำลังเห็นกับเขาวกับน้ำกันอยู่ทั้งครัว พากันนอนนี่ครับลูกน้องที่มาขึ้นเนี่ย ถ้าลูกน้องออกที่นอนอยู่นี่ติโอ้ใช่แล้วลูกน้องออกอะ <laughs> โอ้
สวัสดีครับ
โหดแท้คือว่าได้เงินบุละร้อยวันแนวไหนเนี่ยมาสู่ฟังกันน่ะ
อ่ะ
ได้เงินบุละร้อยวันแนวไหนเนี่ย ได้แต่ผู้นอนอยู่นี่บ่
เมื่อไหร่พูดตายยุ่งเถอะ
โอ้ยโหดเนาะผู้ตากยุ่งเว้าดีนะ
<laughs>
<laughs> เอาเอาเอาดีใจนำดีใจนำ
ครับ
ไปเบิ่งว่าลำสิ่งปะ
ไปเบิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
บ่
ครับ
เบิ่ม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 อยู่หั่น
เออ
เออเอาเอาโอเคโอเค เสียออกเสียออก ผู้ใดก็ว่าอัน อิหยังก็ว่า มาหาเมื่อวานเนี่ยฝากความคิดว่าเสียออกเมื่อวานเนี่ยมาหา
เดี๋ยวเบิ่งคลิปอยู่
อ่า
เจ้ายังได้ค่อยไปพ่อเล่าสันนี่
เอาเราก็มากับคำผุนเนาะ
ว่า
เออ
โอ้
เราเป็นคนไหวเนาะ
ครับ
เออ เอาเอาพ่อเสียวเจ้าเมื่อวานเนี่ย
ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะ เบิดแล้วบ่ลอตเตอรี่น่ะ โอ้ตัว ยังอีกหลายมื้ออยู่ เดี๋ยวสิอัน เอาซ่องผ้าป่ามาแจกตัวละลืมตัวละบาทนี่ซ่องผ้าป่าสิได้เอาเมื่อบ้านนำหลังวันที่สามสิบจะได้กลับบ้าน เออวันวันที่ วันที่สี่บ่ละเว้ยวันที่สามสิได้ไปใส่เสียงอยู่ กับข้าวกับน้ำครับผม ลาบปลา โอ้ลาบปลากระป๋องเนี่ย ใส่ผักอีตูน้ำนี่เด้อ
อันเป็นได้ก่อน
ลาบปลากระป๋องอะไรครับ อีหยังเป็นแนวไหน สิแจกซองผ้าป่าซะเด้อ
พระเอกมาหาบ่พระเอกอันมาหาไหม
โอ้ลูกน้องเจ้าติ
ลูกน้องไหม
เพิ่นมากับคำผุนเมื่อวานนี่เก็บห่านอยู่นี่ล่ะผมมาเห็นพอดีก็เลยถ่ายคลิปไปเบิ่ง
ฝากความมาคิดฮอด
คิดฮอดนั่นล่ะเพิ่น
ไปหามาหาในเด้อครับ
แน่ฝากคิดฮอดไปหามาหาอีกทั้งนี่
กัน
ท่านนั้นก็ฝากคิดฮอดมาหาเสียออก
เด้อ
เออ
ฝากความคิดฮอด
ไปหามาหา
ไปหาแกเนี่ย
เออ
ลูกน้องเก่า
เห็นอยู่เมื่อวานนี่วับวับวับอยู่นั่น
ครับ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 
คล่องคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
เออเอาไปจวด
โอเค
ว่าสิไปหาซองผ้าป่ามาแจกซะเด้อนี่ โอ้ยหมอลำสิ่งถ้าบนเทิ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 นอยู่บ่นะเฮึบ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  ไปตะบวนดับลำสิ่งไหม นี่ครับเวทีเราวันนี้นะครับ เอ๊บตึงตึงตึงตะตึงตึงไปเบิ่งลำสิ่งไปน้องเบิ่งลำสิ่ง
ขอเอฟเฟกต์ไมค์ตัวนี้ด้วยนะคะ เฮ้ยเขียนว่ากระได
ได้ไหม
เอาคืนแต่ตัวของเจ้าของไว้ล่ะ ตัวของหมอลำเดี๋ยวพ่อเอาคืนให้ หักค่าตัวไอ้มงคล อยากได้แต่ให้เจ้าของนี่หลังว่าเขาไม่ได้เรื่องสีดามา เฮ้ย
มาดูหมอลำซิ่งครับ
เออจังสี่ได้ไหมเนาะ ไอ้ยาวไป แค่อย่างฮักแค่อย่างเขาหักกัน เลิก โอ้ แม่แต่ว่าเปลี่ยนเพลงนี่เนาะหาหัวคนนี้ เดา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 ที่ละพันเดาเดาที่ละพัน ถ้าหวานก็พงสุรสใส่ต่ำมาคุ้งใส่ละเอวไหม ยิ้มใส่ใจให้ไฟมากกระซัง
บ่เกี่ยวกับเขาดอก
ตีพระตีปีนอันผู้ต้นฉบับน่ะเขาเจ้าร้องก็สูงดอกแต่ว่าผู้เจ้าของมาร้องมันเบือนไต อาผ่านพ้นไปค่ะสวดๆจากสามบวกเลยครับพี่น้องค่ะ
จุดจุดจุด สามโมง
อันเบิ้งหมอลำได้ค่ะเพราะมันหนังขายยาได้ค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องสิเข้าใจผิด
มันเป็นจังได
ฮะ
มันเป็นจังไดเบิ่งลำกับเบิ่งขายยา
เป็นสมหลวงสิงเพลงเป็นคือจังย่านเขาเจ้าขายยาให้ไหม เป็นงวกหนางวกหลังงวกหลังงวกหนาประกล้าเดี๋ยวเบิ้งหนาหมอลำมันนะ
มันสิขายยาย่ำไหนวะขายยาปั๊บกูจะเฝ้ากลับบ้านน่ะติ
แมนเอาก่อนไปก่อนไก่ก่อนสิไปสิมาค่ะสิบนิ้วน้อยๆนะครับของดีสุปานีกะทิทองขอกราบพระไหว้นะครับพระยังนะครับไปพระคุณเจ้านะครับทุกรูปทุกองค์นะครับเนาะขอกราบพระไหว้ไปยังฝ่ายผู้ใหญ่ในสูงผู้ขึ้นเปิดการจัดงาน
มีหมอลำซิ่งกลางเว้นสองมือนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้กับหมอลำซิ่งวันก่อนก็ลำซิ่งนะครับกลางวันนะครับ
นะครับผู้รักษาการรักษางานพร้อม ฝ่ายอีพออีแม่บ้านของเฮาที่เสียสละเวลาเวียกเวลางานนะครับมาส่งกำลังแรงเชียร์กำลังแรงใจกับทีมงานของเฮาในมือนี้ไอ้ยาเป่าตีดิยาเป่าหย่องนะพี่น้องเอออุปสรรคหลายเหลือเกินค่ะว่าหันฝน
ผู้สาวหางเครื่องกำลังเล่นกล้องอยู่พี่น้องตอนนี้ ผู้สาวหางเครื่องเล่นกล้องอยู่พี่น้อง น่ารักไหมเรา
วันนี้มันเอาเนาะแม่เนาะแม่ค่ะฝ่ายแม่ครัวเขาอยู่ใส่ขอเสียงแม่ครัวนะคะ โอ้ต้องไปทางคุณเนาะ
แม่ครัวเสียงแม่ครัวแม่ครัวอยู่นี่เมื่อเมื่อแรกกินหยังล่ะเมื่อแรก
อันแม่ครัวมาเข่าไปเนาะจ้ะ
ฮะ
เวทีกลางเว้นนะครับของเขาก็ตั้งแล้วแล้วล่ะนะครับทั้งคนก็ดี
อ่ะผ่านไปสำหรับข้อมูลข้อมูลนะครับวันนี้หลากหลายบรรยากาศหลากหลายรูปแบบ
พามาดูหมอลำซิ่งนะครับพี่น้องคร
นะครับช่วงแรักแหกมัน
บ นะ
นะครับเป็น
ฮอดแล้วฮอดแล้วหนางานนะครับเมื่อแรงพ่อกัน
นะครับไฟล่ำแก้นล่ำกร
กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
จากกวีจอมเทพพันแสนพร้อมกับนะครับกวีพิมพิลาสายลมเย็น
พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางต่อไปที่
รอบนี้ส่งมอบข้อมูลข้อมูลเป็นจังหวะก่อนลองก่อนล่ำ
นะครับ บ้าน หนองบัวดีหมีขอนแก่นนะครับมืออื่นครับ
นะครับหลากหลายบรรยากาศหลากหลายแนวเพลงรอบนี้ส่งมอบไม่มอบอาทีกับพระเอกหนุ่ม
โอเค
ธีรพันธ์รักศิลป์
ภาพเบิ่งบรรยากาศในหนางานนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ
ยายขายหน้าขายตาจานเด้อ
เออไปกลับบ้านเฮา
โอเค
สู่เขาก็ต้องเท่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยกแรกแหกมันครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ก่อนสิไปสิมาครับกายขอไหวอีพ่อไหวอีแม่ไหวพี่ไหวน้องไหวสุขเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับนี่ทีมงานปอเป้ไล่สดเบลงพ่อกันแน่นอน
บอกมันเข้มแข็งกว่านั้นรู้
เอาตรงนี้เขาหูมันอยู่แล้ว
โอเคครับผม